ข้าพเจ้าได้ระลึกถึงอดีตชาติในหลายกัปที่ผ่านมาพระผู้จัเจ้าผู้มีพระนามว่าพระสหัปภาราชสารติสถิตยาตถาคตด้วยพระเมตตาและพระปราณีห่วงใยต่อข้าพเจ้าและมวลสัตว์โลกซึ่งพระองค์ได้ตรัสพระมหากรุณาธารณีสูตรประธานพลังปัญญาด้วยแสงสีทองแห่งพระองค์และได้ตรัสว่า ท่านผู้ทรงศีลท่านควรระลึกถึงหัวใจแห่งคาถานี้เพื่อเป็นประโยชน์และความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเวลาที่จะมาถึงจักถึงกลียุคในเวลานั้นข้าพเจ้าเพิ่งอยู่ในภูมิแรกแห่งโพธิสัตว์หลังจากได้ฟังพระมหาสูตรนี้ข้าพเจ้าได้บรรลุถึงภูมิที่แปดในเวลานั้น ดวงจิตของข้าพเจ้าก็เกิดปิติข้าพเจ้าจึงได้ปฏิญาณว่าหากข้าพเจ้าจะได้ทำประโยชน์และความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงในอนาคตโปรดประทานให้ข้าพเจ้ามีพันกรและพันเนตรโดยฉับพลันทันใดนั้นหลังจากสิ้นคำปฏิญาณข้าพเจ้าจึงได้รับพันกรและพันเนตรปรากฏท่วทั่วร่างกายของข้าพเจ้ารายล้อมรอบร่างกายของข้าพเจ้า จากนั้นมหาพื้นธรณีก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทศทิศในหกล้าพระพุทธเจ้านับพันพระองค์จากทั่วทศทิศส่องแสงฉับพันรังสีมายังตัวข้าพเจ้าและส่งออกไปทั่วสหโลกธาตุทั่วทั้งสิบทิศ หากมีภิกษุกทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายจากได้รับพระมหาเมตตาและพระมหากรุณาในดวงจิตผู้ใดที่ปรารถนาจะสวดมนต์ภาวนาและระลึกถึงบทสวดมนต์อยู่เป็นนิจผู้นั้นพึงจักสวดมนต์ตามเราเพราะเหตุผลปัจจัยของแต่ละสรรพสัตว์ไม่เหมือนกันวิธีการที่จะช่วยให้หลุดพ้นก็ย่อมต้องต่างกันไปด้วย พระอวโลกิเตศวนโพธิสัตว์มีเมตตากรุณาสงสารสรรพสัตว์ได้แบ่งกายไปนับแสนแสนลักษณะเพื่อมาสั่งสอนและช่วยเหลือสรรพสัตว์ประเภทต่างๆหากมีสรรพสัตว์ที่ควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวนโพธิสัตว์ก็จะปรากฏกายของพระพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระปัจเจกับพุทธเจ้าก็จะปรากฏกายของพระปัจเจกับพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระสาวกก็จะปรากฏกายของพระสาวกเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของราชาแห่งกรมก็จะปรากฏกายของราชาแห่งกรมเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายขององค์อิน ก็จะปรากฏกายขององค์อินเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของจก็จะปรากฏกายของจอมเทพเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเท้าเมหศวนก็จะปรากฏกายของเท้าเหศวนเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของขุนพลก็จะปรากฏกายของขุนพลเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเท้ากุเวน ก็จะปรากฏกายของเท้ากุเวนเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเจ้าเมืองก็จะปรากฏกายของเจ้าเมืองเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของผู้อาวุโสก็จะปรากฏกายของผู้อาวุโสเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของบัณฑิตก็จะปรากฏกายของบัณฑิตเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพรามก็จะปรากฏกายของพรามเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็จะปรากฏกายของภิกษ <ix> ุภ <ix> ิกษ <ix> ุณ <pet> ีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของสตรีผู้เป็นภริยาของผู้อาวุโสบัณฑิตคุณางพรามก็มจะปรากฏกายของสตรีผู้เป็นภริยาเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเด็กชายและเด็กหญิงก็จะปรากฏกายของเด็กชายเด็กหญิงเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเทพนาคคนทันครุฑอสูรกินนอนมโหราคะ กับทั้งมนุษย์และอามนุษย์ทั้งปวงก็จะปรากฏกายประเภทต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของวัชระเทพก็จะปรากฏกายของวัชระเทพเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นพระอวโลกิเตศวนโพธิสัตว์มีความดีงามอย่างนี้สามารถใช้รูปกายต่างๆเพื่อโปรดสรรพสัตว์ในโลกธาตุดินแดนทั้งปวง ดังนั้นพวกเธอทั้งหลายจึงควรบูชาด้วยความตั้งมั่นพระอวโลกิเตศวนโพธิสัตว์สามารถประทานความไม่มีภัยเป็นทานแก่หมู่สัตว์ที่ตกอยู่ในภัยอันตรายได้ดังนั้นจึงยกย่องพระอวโลกิเตศวนโพธิสัตว์ว่าพระผู้ประทานความไม่มีภัยข้าแต่พระพุทธองค์บัดนี้ข้าพระองค์ควรบูชาพระอวโลกิเตศวนโพธิสัตว์ ข้าแต่พระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐขอท่านจงสงสารข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดรับสร้อยสังวานเส้นนี้ด้วยเถิดเธอพึงสงสารอักษยมติโพธิสัตว์และพุทธบริษัททั้งสี่เทพนาคและสัตว์ทุกภพภูมิรับเอาสร้อยสังวานนี้ไปเถิด